เอ้ย เห็นบ่ สาธุเจ้าที่เจ้าทาน ให้ลูกหลานได้เก็บ
นี่คือความฝัน อย่างหนึ่งของพ่อใหญ่สา อยากมีป่า ที่มีเห็ดเกิดขึ้นตามฤดูกาลครับ ถ้าเราจะเปรียบธรรมชาติ นะฮะธรรมชาติสร้างเห็ดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้ มนุษย์ ได้เก็บไปเป็นอาหารสร้างเป็นรายได้ และก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นการที่มนุษย์เราได้มาพรวนดิน ให้กับต้นไม้ให้กับธรรมชาติ เพราะว่าการเขี่ยการขุด มันก็คือศาสตร์ของการปลูกพืช ถ้าธรรมชาติบ่ผลิตสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา การขวดการเขี่ยก็บ่เกิดขึ้น ก็เหมือน ต้นไม้หรือว่าธรรมชาตินี่ บ่ได้ผ่านการบำรุงดูแล สารจุลินทรีย์ จากการขวดการเขี่ยก็เกิดขึ้น ก๊าซแสงไนโตรเจนต่างๆ ก็สามารถที่จะ เข้าถึง รากไม้ ก็จะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮา เจริญเติบโต อันนี้เฮาเว้าตามหลักวิทยาศาสตร์ ก็เป็นการดูแลบำรุง ทางธรรมชาติไปในโตนี่คือ ธรรมชาติพึ่งพา ธรรมชาติให้มนุษย์ มนุษย์ก็ ให้ธรรมชาติ ต่างคนต่างดูแล เอื้อซึ่งกันและกันนี่คือ วิถี ของชุมชนบ้านเฮาครับ ความฝัน อย่างหนึ่งของพ่อใหญ่สา อยากมีป่า ที่มีเห็ดเกิดขึ้นตามฤดูกาลครับ จากความฝันล่ะครับที่เฮ็ดให้ผมอยากมีป่าอยากมีสวน ที่เป็น ป่า ยืนต้นป่าไม้ยืนต้นโดยเฉพาะต้นยางนา ต้นประดู่ต้นแดงที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เมื่อมันใหญ่ ในช่วงที่มันยังบ่ทันใหญ่นี่ นะฮะใบมันโลนลงมามันทับถมหมักหมมอยู่ไอ้ตามโคลน ก็มีโอกาสที่จะเกิดเห็ดได้ นะผมจากความฝันที่อยากจะ มีสวน ที่เอาเสื้อเห็ดมาใส่และ เกิดจากการหมักหมม ของ ใบไม้ เพื่อที่จะเกิดเห็ดในอนาคต ก็เลยนี่ล่ะนะฮะคือหนึ่งที่มาของการปลูกป่าอยู่สวนฮักแพง ตรงนี้จะเป็น ต้นยางนา ที่ เฮาลาด เสื้อเห็ดไว้นะครับ เพื่อที่จะ ปลูกเสริมไว้เรื่อยๆครับปลูกเสริมไว้เรื่อยๆนี่ เฮาเพาะ แล้วก็ปลูกเสริมไว้ เพราะหยัง นี่ครับเห็นบ่มันจะพอหดไปมันจะขึ้นรา แบบนี้ นี่ นี่ครับคือ สิ่งที่เฮา อยากได้หยังเฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาครับค่อยทดลองเฮ็ดเอา ถ้าเฮาสิไปซื้อต้นใหญ่โลดนี่ มันใช้ทุนหลายครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาใส่ ต้นน้อยๆแล้วเฮามาเลี้ยงเอา มันก็ราคาบ่แพง นะฮะในตรงนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ สวนฮักแพงเฮา จะเพาะไว้ตลอดแล้วก็เอาเสื้อเห็ดนี่ นะฮะคอยหดไว้ นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ เฮาพยายามอยากจะสร้างป่า เฮาดูแลป่าเพื่อที่จะให้ป่านี่ดูแลเฮา นะครับ มื้อนี้ผมมารีวิว อุปกรณ์สแตนเลส นะฮะน้องสาว ผมเอามาฝาก นะตัวนี้คือเป็นจอบ จอบน้อยพรวนดิน นะตัวนี้เป็นขอ ซับไว้แต่งกิ่ง นะลูกหลาน น้องนุ่ง จากโรงงาน เอส ที นะฮะ เอส ที ก็น่าจะมาจากสุนทร นะฮะ เอส ที สแตนเลส เอส ที สแตนเลส นะฮะซึ่งผลิตสแตนเลสเครื่องใส่เครื่องสอย นะอุปกรณ์ ทุกอย่างที่เป็นสแตนเลส เอส ที สแตนเลส นะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านโคกอง บ้านโคกองนาคำตำบลพังเคน อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเฮาพี่น้อง อยากจะได้อุปกรณ์ที่เป็นสแตนเลส นะฮะบ่ว่าสิเป็นเสียมเป็นจอบหรือว่าเป็นตะขอเกี่ยวแบบนี้ เอส ที สแตนเลสนะครับติดต่อได้เด้อ น้องนุ่งผมนี่ล่ะ นะฮะลูกหลานของไอ้ลุงปัญญาปองไผ่หรือว่าลุงแขน ลูกหลานอีพอตืดอีพอผมนี่ล่ะนะฮะเฮ็ดบริษัทนี่อยู่กะเลื่อยนี่เขาเอามาฝากครับมาเก็บเห็ดกะเอามาฝากน้ำพร้อม นะฮะ เอาไว้ถ้าแต่งต้นกล้วยหรือว่าเอาหุ่นต้นไม้เข้าปลูกป่า นะฮะ นี่เห็นบ่ ผมปลูกต้นยางไว้หลายต้นผมใส่เสื้อเห็ดไว้นำมาเด้ นะเดี๋ยวสิมาทดลองเบิ่งว่าตรงนี้มันใส่ประโยชน์ได้บ่ น้ำครับ มา เข้าท่าอยู่ตัวละ อืม นี่ครับต้นเล็กๆน้อยๆเราก็สามารถที่จะ ทำความสะอาด ขอทายตัวละครับ